เอาแล้วนี่บ่
Today lucky นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Today lucky มากเลยเนี่ย
ครับต่อไปจะเป็นพิธีขอขมาคุณพ่อก่อนจะเข้าสู่ภาคขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเอายกขันดอกไม้เคินอ่าว่าตาม
เอาฟังดูฟัง
นั่นแหละยกแล้วนะ
นี่เรื่อยๆว่านี่เอาเอาเอาว่า
กายกรรมัง
กายกรรมัง
วจีกรรมัง
จีกรรมัง นำบ่แม่นนะ
มโนกรรมัง กรรมบันได ทั้งหลายทั้งปวง ที่ลูกหลาน ได้กระทำ ต่อบิดา ทั้งเจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ทั้งอดีต และปัจจุบัน ขอให้คุณพ่อ โปรดจงยกโทษ อย่าโกรธแค้นเคืองคุณ ที่ลูกหลาน ทำให้คุณพ่อเจ็บช้ำน้ำใจ จนน้ำตาหลั่งไหล ในวันนี้ เป็นวันอันเป็นสิริมงคล วันที่สิบสามเมษายน ลูกหลานทั้งหลายเหล่านี้จึงขอน้อมกราบคารวะพ่อ เพื่อขอขมาคุณพ่อ ขอให้คุณพ่อ โปรดอโหสิกรรม กรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุมอบขันดอกไม้พ่อ
สาธุ please สาธุ please ว่าซั่น
อ่าพ่อให้
กรุณาสาธุ
พ่อกล่าวคำอภัยโทษให้แก่ลูก เงียบๆเลยครับ
โอเคลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกกระทำก็พอมื้อนี้
อ้าว
คือบ่มีหยังต่อกัน ค่ายทางนาให้หมู่เจ้าลำร่ำรวยๆ โอเคครับผม
อ่ากราบพ่อ
พ่อใหญ่บุญกะอายุยืนหมื่นปี
แล้วก็ รดน้ำให้พ่อล้างตีนให้พ่อลูกเด้อ
โอเค
พ่อใหญ่บุญกะ
จบทีเดียวลูกทีเดียว
อายุยืนหมื่นปี
เอ่อเอาแบบเบาๆบางๆไม่ต้องเปียกมาก อ้าวเอาน้ำล้างเท้าให้พ่อเด้อ
คิดจะเฮ็ดก่อน
การขอขมาพ่อแม่ในเพื่อเพิ่นมีชีวิตอยู่ จะมีประโยชน์และความหมาย ขันเพิ่นเปล่งวาจาให้ให้อภัยกรรมนั้นจะหลุดล่วพ้นไปได้ด้วยดี หากไปขอขมาตอนเพิ่นเข้าห้องเย็นแล้วบ่เกิดประโยชน์
อุ้ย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 